จ้าพี่น้อง วันนี้จินผัดกะเพรากุ้งนะจ๊ะ นี่ ผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพรากุ้งจ้า วันนี้กินผัดกะเพรากุ้ง ไปกินกันเลยจ้า นี่หอมๆ เลย นี่จ้า ไปกินกันเลยจ้ะ ผัดกะเพรากุ้งน่ากินมาก มากินกันเลยค่ะ นี่ไง ผัดกะเพรากุ้ง <laughs> มีแตงกวาแล้วก็มีผักกวางตุ้งนะจ๊ะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบด้วยนะคะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มากินกันเลยค่ะ ผัดกะเพรากุ้ง แต่บ่มีไข่ดาวหรอกเนาะจ๊ะ กุ้งแปดเก้าโต มากินกันเลยจ้ะ แซ่บๆ เลยจ้า ใส่มือเลยจ้ะเนี่ย กุ้ง ผักก็มีกวางตุ้ง กินแบบนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะ กวางตุ้ง กินกับผัดกะเพรา สถานการณ์ตอนนี้มันบ่ดีแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย บ่รู้สิอยู่จั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ลำบากแท้ รักษาสุขภาพกันนะเด้อจ้ะ รู้สึกว่าจะอยู่ยากมากเลยตอนนี้ ลำบากด้วย จั่งใดก็สู้ๆ กันไปเนาะจ้ะเนาะ จินเป็นกำลังใจให้ ลำบากกันถ้วนหน้าเลย มนช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยจ้ะ แฟนจินอะ ทำช่องชีวิตคนไตในต่างแดนนะคะ ตอนนี้เขาจะบ่ให้เข้าในเมือง มนก็จะบ่ค่อยได้ลงคลิปแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเคร่ง เขาเข้มงวด FC มนที่ติดตามจินอยู่นี่กะ มนบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อค่ะ ช่วงนี้เด้อ เพราะว่าในเมืองเขาเข้มงวด เข้าออกให้นะ เขาบ่ค่อยให้คนเข้า ประมาณสักพักหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ เขาคือประเทศไทยแหละเข้มงวด FC มนนะคะ ที่ว่าติดตามจินอยู่ตอนนี้นะ ฟังนะ มนที่เห็นได้หายไป บางทีเขาบ่ค่อยได้เข้าในเมือง ก็ลงคลิปบ่ได้จ้า นั่นแหละ มนก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิป แต่ว่าก็รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนเนาะจ้ะ นั่นแหละ สู้ๆ กันไปทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ม้วนกะ ลำบากนิดนึงอ่ะ เห็นหายไป <laughs> เป็นอาทิตย์นี่จ้ะ ยังเข้าในเมืองบ่ได้ ยากๆนิดนึงจ้ะ กุ้ง อยู่ที่ไหนก็ลำบากเนาะ สู้ๆกันทุกคนนะจ้า มีหยังก็กินไปเนาะจ้ะ เพราะว่าตลาดเขาก็ปิด ยังประหยัดได้ก็ประหยัดจ้ะ กินประหยัดประหยัด <laughs> แซ่บๆ กวางตุ้ง จินซื้อมาไว้แต่โดนแล้วเด้จ้ะนี่ ผักในตู้ก็บ่ค่อยมีอะ ขึ้นมาจ้า สำหรับคลิปผัดกะเพรากุ้งนะจ๊ะเนาะ กินง่ายๆ สิแหละเนาะจ้ะ ยุคโควิดแล้วต้องกินอย่างมากมาย <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะก่อนเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ